หยิบมาใส่ให้หน่อยหยิบมาใส่ให้หน่อย เกม
อดทนนะ
เบสบอล ไอ้ความช้านี่ความช้านี่ความช้าแต่บอลแต่บอล
บอล
โอ้ยโดนไม้โดนไม้ นี่ฟาวบอล เข้าโซนฟาว อ๋อไม่ได้ไม่ได้ไม่โดนไม่โดนไม้ไม่โดนไม้ อย่างนี้จะจะโดนบอลก็คือมันจะมีอย่างเงี้ยครับเวลาเวลาเล่น ถ้าขว้างแล้วบอลไม่จบที่ strike zone อ่ะจะ marker ก็ขึ้นมานิด <coughs> หนึ่งบอลสองบอลสามบอลเมื่อไหร่ครบสี่บอล reset กลับไปใหม่ ตัวละครที่ขว้างเนี่ยจะวิ่งได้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 หนึ่งบ้าน เกมนี้ได้แต้มยังไงก็คือ <coughs> มันมีบ้านหนึ่งใช่ไหมครับบ้านหนึ่ง บ้านสองบ้านสามแล้วบ้านสี่คือครบรอบ ถ้าวิ่งได้ได้หนึ่งบ้านก็เอาตรงเนี้ยตัวนี้ที่ต่างว่าไอ้ตัวเนี้ยวิ่งมาตึ๊ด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 วิ่งมาบ้านนี้
อ๋อแบบ
อ๋อ
ไอ้คนวิ่งในสนามอะไรเงี้ย
ใช่เอามาตรงนี้ก่อน วักคว้างอีกนี่ตีปึ้งวิ่งได้สองบ้านหมายว่าไอ้ตัวนี้วิ่งได้สองบ้านวิ่งหนึ่งวิ่งสองซึ่งไอ้ตัวเนี้ยบ้านเนี้ยมีมีคนอยู่แล้ว แสดงว่าไงไอ้ตัวนี้จะโดนดันมามามาอยู่บ้านสาม ส่วนนี้วิ่งได้สองบ้านจะอยู่ตรงนี้ ปัญหาคือในตาหน้า ถ้าเนี่ยตีแล้วมันเข้าบ้านสามเกิดอะไรขึ้นตัวเองวิ่งหนึ่งสองสามตำแหน่งบ้านสองบ้านสามมีคนอยู่แล้วสองคนก็จะได้หนึ่งสองได้สองแต้ม ความเหี้ยมของเกมนี้คืออะไรถ้ามีประจำอยู่บ้านสองบ้านสามหรืออะไรก็ช่างที่ไม่ใช่บ้านหนึ่งอะ ในบ้านหนึ่งบ้านสองอะหมดแล้วแล้วเกิดการตีโฮมรันขึ้นมาก่อนตีโฮมรันเสือกมีคนอยู่ในบ้าน สองตัวอันนี้ตีโฮมรันปึ้ง นับหนึ่งนับสองนับสามเลยนะ ดังนั้นโหดสุดของเกมนี้คือยืนครบประจำบ้านแล้วตีโฮมรัน
อ๋อ
ได้ตาเดียวสี่แต้มเลย
นี่ไงนับคะแนนคล้ายๆของจริงคล้ายๆเกมจริง
ก็มันก็ถอดแบบมา จาก โอ้ยโดน <laughs> แม่นจังวะ เดี๋ยวรอก่อนรอก่อน อ่ะเล่นเล่นจริงจังไงอ่ะ อีป๊อกอีป๊อกอีป๊อก จริง
นี่เป็นเป็นตัวเอ่อกันลูกกระเด็นใช่ไหมครับ
ใช่เวอร์ชันเก่าไม่มี ปัญหาคือลูกโฮมรันทีแม่งเก็บ เออโอเคมันคิดรอบคอบขึ้นว่ะ
อ๋อคือไอ้ก่อน
แล้วก็ เมื่อก่อนตีแรงๆขอบนี่จะไปไปหมดเลยไง
อ๋อครับคือ
เลยมีพลาสติกมาเนื้ออย่างนี้มากันให้
มันเป็นเหล็กเนาะมันมัน
ยางมากัน
ใช่
ก็จะแบบ
แล้วเมื่อก่อนพวกตัวนั้นไม้พวกเนี้ยจะเป็นเหล็กไงอันนี้เป็นมันหุ้มยางให้ด้วย
อ๋อครับก็ safe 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 ขึ้นไปอีก
<laughs> มาหุ้มยางให้ด้วย
คือแบบไอเดียตกตะกอน
เอาลูกให้หน่อยครับมา มากินมา เล่นจริงจังละ อ่า ถ้าคุณได้ บ้านก็กดตามๆนี้นะบ้านถ้าตัดสินไม่ได้ให้กดอะไรเอ่ยนะ
ไม่เหรอ บ้านไหนบ้าน
ก็ยังไง วิ่งได้หนึ่งบ้านสองบ้านสามบ้านเนี่ย
อ๋อ
หมายว่าถ้าวิ่งตีมาตกเข้าหนึ่งบ้านก็กดหนึ่ง บี เอช ไง base home ไง
เดี๋ยวผม
สอง บี เอชก็สอง base home เดี๋ยวเครื่องมันจะรู้เองแหละว่าตอนนี้อยู่อยู่อยู่กี่แต้มแล้ว home run ได้แต้มฟรีๆแล้วก็ สกอร์กดตรงนี้ขึ้นเลยนะ ปุ่มนี้ขานคะแนน ปุ่มนี้ตอนที่ขโมยขโมยขโมยได้ อ่า มันจะมีเกี่ยวอยู่เออ
เท่อยู่
เฮ้ยยัง โอ้ยบอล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  บอลหนึ่งละ ไม่ได้อย่างนี้บอล อ่าจุดนี้ไม่ได้ ใต้กุ
อืมปล่อยเร็วไป
มาเติมมาเติมมาสไตวันสไตวัน โอ้อ้าวเดดบอลครับผมเอาหนึ่ง อย่าลืม โอเคถ้าเอามันก็ reset ใหม่หมด เอาสอง ว้าดักได้ โดนไหมโดนอะไรตีโดนไหมเมื่อกี้
โดนกลับเข้าไปข้างใน
กลับเข้าไปคืนเลยก็ผมโดนบอล เมื่อกี้โดนไม้ใช่ไหม
ใช่
ถ้าโดนไม้มันมันต้อง ต้องต้องฟาวมันเถอะ บอล ถ้าถ้าผมบอลครบสี่ครั้งจะได้หนึ่งบ้านฟรีๆ ใครมา เอ้าคิดว่า
อย่าบอกนะว่าคิดว่าตาย
คิดว่า
อยู่
ได้
ด้วย
สไตล์สไตล์ สไตล์ครบ
ขยับฉันขยับแก้วขยับฝั่งขยายสาธุจ้า
ครบสามจังหวะเมื่อกี้สไตล์สไตล์กี่ครั้งละ หนึ่งสองสามสไตล์เอาสอง ตัวใต้ของคีนั้นนะ มันจะมาฝั่งเปลี่ยนฝั่ง บอลวะ โดนเอา เปลี่ยนฝั่ง ใช่ เข้าหรือยัง ลูกตกยัง อ้ายไม่โฮมรันอ๋อเอาบอล กดเอาตรงปุ่มปุ่มที่สามโอเค เอาหนึ่งเอ้ย
ไม่มีกราฟิกขึ้นเลย
อันนี้ขึ้นครับมันไม่มันต้องกดเอาเอง
อ๋อ
ถ้าอย่างนี้ลูกไม่มีไม่ตัดสินไม่ได้ให้กดปุ่มอะไรเอ่ย ได้โฮมรัน
เหมือนกัน
ใช่มันจะมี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  steal มี base แล้วก็มี มีเอา โอเค แต้ม มา เฮ้ยผมได้โฮมรันแล้วเดี๋ยวผมต้องนี่ ขึ้นสกอร์มาหนึ่ง มา
ต้อง ต้องเอากันก่อน
โอ้บอลบอลบอลตกช่องนี้ ต้องตรงกลางมือสุดท้ายกดบอล อันที่สองใช่ โอ้โหเอาเอาให้หน่อย เอาสองแล้ว สุดท้ายละ โฮมรัน กราฟิก ปุ่มนะปุ่มอะไรวะอันอันที่สองนะโฮมรัน อันนี้โฮมรัน โอ้ มายังไม่จบ สองแต้มละ บอล โอ้เอาจบแล้วกดเอาให้ด้วย กดเอา
เอาไว้
ใช่ เอาค่อยเปลี่ยนฝั่งเหรอ นี่มึงนะขอดูปุ่มเพลย์ ถ้าตอนนี้มันต้องอันนี้ขึ้น จบหนึ่งรอบใช่ ก็ถูกก็เลย ถูกก็เลย อ้าวทำไมทำไมแต้มมาศูนย์ศูนย์อ่ะ ทำไมแต้มมาศูนย์ศูนย์อ่ะเอเชียยังเมื่อกี้ออกกดเอเชียยัง
อะไรนี่
กดเอเชียยัง
เนี่ยอย่างอย่าง
ต้องเปลี่ยนฝั่งแล้วไงผมตายครบสามตัวแล้วไง นี่กี่แต้มบอลสุดโอเค อะไรวะ โอ้ระบบมันรวนนะ เดี๋ยวเอาระบบไอ้เครื่องเก่ามาใช้ ง่ายกว่า
อีกลูกหนึ่ง
ลูกนี่ไงโฮมรันอยู่นี่ ผมใช้ระบบลูกระบบแฟนเก่าอ่ะดีกว่า ชึบ เดี๋ยวมีคนตาย นะ ผมกัน บ้านสาม ผมเอาตัวนี้มากัน นี่แล้วกัน นี่มากันบ้านหนึ่งแล้วกัน บ้านสาม มา โอ้อ้ออ้อ
ยิงไม่ลง
ใช่ไม่ลง
อืม
เอ่อเอาหนึ่ง โอ้โห home run กด home run เลยกด home run เลย ข้างล่างข้างล่าง
ตรงไหน ข้างล่างตรงไหน
เอช อาร์ เอช อาร์ แล้วกดสกอร์ขึ้นมาตอนนี้เป็นสองต่อหนึ่ง โอ้เลยวะ ใช่ไหม โอเค เอา ตีง่ายวะ บอล บอลอีกแล้ว อ๋อยิงเบี้ยว ไม่จบกดปุ่มข้างบนให้หน่อย แรนดอม ตัดสินไม่ได้ บอกว่าอะไร
ไม่ได้กด
อะไรปุ่มอะไรเอ่ย เดี๋ยวนะใช่มันขานเปิดเครื่องใหม่อ่ะ
ติดไม่ ไม่ติด
ถ่านจะหมดเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้อ่ะผมว่าเวอร์ชันนี้ รวนรวนรวน เอานี้ได้ดีกว่า อันนี้หาคะแนนง่ายกว่า
อ๋อมันใช้ด้วยกันได้หมดเลยใช่ไหมครับ
ก็นับคะแนนเหมือนกันนะครับ
ไอไอตัวล็อกอะครับมันเข้ากันหมดเลย
ใช่เพราะว่าสนามมันเท่ากัน
อ๋อ
นะเรื่องหนึ่งผมจำไม่ได้แล้ว อันนี้ตัดสินอะไรเอ่ย ขโมย ฐานแต้ม
ออกเสียงชัดกว่าครับน่าสภาพดีกว่า
เช็คสกอร์ มันมันไม่เป็น อันนี้ home run โอเค อันนี้เป็น strike ball out change โอเคเหมือนเดิมเหมือนกัน นั่นไง อันนี้ภาพสวยแต่
เหมือนระบบมันจะ
มองยาก
งงๆนะ
มากด play ให้หน่อยครับ มีปุ่ม play
อืมอืม
ติดไหม
ตรงไหน
มามา เฮ้ย เออ strike หนึ่ง โอ้โหเหี้ย home run กด home run ให้หน่อย มี เอช อาร์ ใช่ โอ้โห เต็มไม้ อือหือเจ็ดเคโดนละ
มีความอลังการ
หนึ่งศูนย์ละหนึ่งศูนย์ละหนึ่งศูนย์ละ
อ้าว
ลงไหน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 
หึ
ลงไหนลงไหนลงไหน ลงบอล
มันมันจะล็อกบอลนะพี่
ฮะ
จะล็อกบอลไม่มีทางไปลงสไตร์เลย
มีมีต้องต้องมุดลงแล้วคว้าตรงๆไง คือผมต้องกดปุ๊บแล้วก็ มันจะเข้าตรงมุดลงตรงนี้เลยไง
ไม่ไม่มีรู
ฮะไม่มีรูเหรอ
มันไม่มีรู
เอ้าเหรอเอ้า
ใช่ เกิดอะไรขึ้น
ยังไงก็ได้บอลเหรอ
แต่ยังไงก็ได้บอลมันไม่มีรูลง
เอาวะ เวอร์ชันนี้อะไรวะ ยังไงก็บอล
เอ็ดจุดเก้าแปด
เปล่าไม่ ถ้าตัดสินไม่ได้กดปุ่มอะไรเอ่ย save เอาโตะ เอาหนึ่ง
เหตุการณ์ที่ไม่คาดฝัน
อ่า อือหือ บอลเขาวะตีกัน strike zone โอ้ย home run อย่างนี้
อ้าว
home run อย่างนี้ home run อย่างนี้ home run
นี่โฮมรันนะพี่
ใช่ครับออกออกนอกสนามได้หมดเลย
ผม
บอล อืมมันต้องมันสไตล์ มันจะมันจะเขียนบอลทำไมวะตรงตรงที่หยิบออกมา เอ๊ะ
อยากได้นะ
อันนี้ยิงง่ายดิ
ไปไหนไปไหนปึ๊บ
อ่าเอา เอาสองแล้วนะ เปลี่ยนเปลี่ยนที่มันเปลี่ยนช่องไหม
ใช่เปลี่ยน
ใช่ไหมสไตล์ครบสไอเอาเอาครบสามยังไง
น่าจะเปลี่ยนแล้วมั้ง
เปลี่ยน แป๊บนึงเช็คให้ ยังศูนย์ศูนย์อยู่เหรอ ไม่ใช่ละ ต้อง reset แป๊บนึงนะ อ๋อ อ๋อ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  ถ้าจะลดสกอร์ลงถ้ากดผิดกดสกอร์ค้างมันจะลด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 แต้มให้ โอเค get ละ
คือมีใครสนใจขนมไหมจ๊ะ
มีอะไรครับมีอะไรบ้างวันนี้
สาคูขนมชั้นข้าวเหนียวแก้วข้าวเหนียวสังขยา
มีอันไหมกล้วยทอด
ไม่มีจ้ะ
ปาปริก้า
มีขนม มีขนมกล้วยไหมครับ
ไม่มีจ้ะ
ไม่มี
มีข้าวเหนียวสังขยาข้าวเหนียวแก้วขนมชั้น
ศึกษาระบบแป๊บนึงข้อมูลมันไม่มี
ไปซื้อขนมก่อน
แล้วก็สาคู
อันนี้
ข้าวเหนียวสังขยา
อืม อันนี้อะไรขนมชั้น
อันนี้ขนมชั้น
ร้อน
อ้าวสวัสดีครับคุณ
ใช่ไหมขอเอา Camel Up ไปเล่นหน่อยครับ
ฮะ
จะมาเช่า Camel Up
ภาคไหน
ภาคไหนดี แนะนำหน่อยครับ
ก็ภาคใหม่ก็โอเคนะ
เล่นเกมอะไร
ไฟอ่อน
ให้เฮเมงแนะนำหน่อยภาคไหนที่ผมเล่นเป็นครับ
ภาคธรรมดา
เท่าไหร่ยี่สิบ
เล่นเรื่องภาคใหม่ไปเลย
เอาไหนภาคไหนครับ อันนี้คือใหม่ที่ผมเล่นเนี่ย
เอาคัน สิบแปด